มันต้องพอคนนี้มันต้องหนังหลังเลยผมโบ้หลังๆนี่โบ้หนุ่ยๆพี่ นี่อะไรกลัว
กูนี่ล่ะ
อันนั้นเลย
อะไรกูไปหนังหลังไอ้เพลงอ่ะ วันนั้น
เรือมันต้องให้คุณมีนั่งหน้าดูแล้วแหละ
ครับตอนนี้นักกีฬาทั้งสองทีมนั้นนะครับ
นี่กว่านานนะ
กำลังเตรียมพร้อมกันอยู่
ไปเอาโบ้บังโบ้โบ้โบ้
ไปเอาโบ้
คู่นี้นะครับระหว่างเมียสั่งลุย หรือว่ายักษ์รักยังในทุง มาพบกับมะให้ลงนะครับ ส่วนร่องน้ำนะครับ เมียสั่งลุยนั้นอยู่ร่องน้ำสีแดงนะครับร่องน้ำแดง ก็อยู่ทางด้านทิศตะวันออก นะครับ ส่วนมะให้ลงอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงิน อยู่ทางทิศตะวันตกนะครับ
นี่มันร่องอยู่ผมเจ็บข้าง
เพราะฉะนั้นนะครับขอให้นักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ
เก็บหนังหลังใส่
ขอนำฝีพายของท่านลงเรือเลยนะครับ เราจะทำการแข่งขัน เพื่อสนองความสนุกสนานให้กับท่านผู้ชมนะครับ
ไป
เฮ้ยไอ้จอนที่มึงโกก้อยแข่งขันเสร็จเราจะทำการพักประมาณครึ่งชั่วโมง หลังจากนั้นท่านจะได้มาพบกับความสนุกสนาน
ระหว่าง
กันอีกครั้ง
ซอดขึ้นหน้าถึงไงกูรับมาหลัง
จะร่วมทำการแข่งขัน
กูรับมาหลัง
นะครับ
ขึ้นไปเต้น
ในกีฬาประเภทนะครับหัวป้ายท้ายบอร์ดขอให้ท่านมาลงรายชื่อ
หน้าเวียดนามพังเอา
ได้ที่กองอำนวยการนะครับ แล้วก็ประเภทดำน้ำแล้วก็ประเภทนะครับ มวยทะเลก็ท่านสนจิตสนใจก็ให้มาสมัครได้ที่
มึงไปเลยกี่
ครับ พี่น้องนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับก็มีผู้หวังดีปรารถนาดีนะครับ ท่านใดที่ทำกุญแจบ้านของท่านตกหล่นหรือว่าสูญหายให้ท่านมารับได้ที่กองอำนวยการนะครับ ขอฝากบอกนะครับพี่น้องทุกท่านเดี๋ยวท่านกลับไปนะครับเข้าบ้านไม่ได้ เพราะฉะนั้น
นั่นลงไม่มดทั้งหมดนั้น
ลองสำรวจดูครับสำรวจดูว่ากุญแจบ้านของท่านยังอยู่กับท่านหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่า
ใส่ไปเลยใส่ในเรือนะพระได้ใส่ไปเลยเดี๋ยวมันหาเองขวดน้ำ
หรือที่กองประชาสัมพันธ์แห่งนี้นะครับที่ผู้หวังดี
ลงข้างดู
กุญแจบ้านได้นะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าของท่านอยู่ข้างในนะครับ ถ้าท่านคิดว่ากุญแจของท่านไม่ได้อยู่กับตัวท่านก็ให้มารับได้นะครับ ที่กองประชาสัมพันธ์แห่งนี้ ตอนนี้นะครับนักกีฬาทั้งสองทีม กำลังเตรียมความพร้อมกันอยู่ นะครับ ระหว่างนะครับร่องน้ำสีแดงทางทิศตะวันออก เมียสั่งลุย ร่องน้ำสีน้ำเงิน
เอาไปได้เหรอ
มะให้ลง
นานเลยไหม
ทางทิศตะวันตก
ไม่น่าอะไรเลยเนาะ
ตอนนี้นักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ
ตอนนี้ท่านผู้ใหญ่เป็นตัวสำรอง
รอสัญญาณจากคณะกรรมการจุดปล่อยเรือนะครับ
เอา
เอาบอกไม่ดู นั่งก่อนนั่งก่อน
เอา
ใส่เหงื่อมั่งนะเรา เอาเรา
แหลมโซนค่ะแหลมโซน
ใส่เหงื่อมั่งเลย
ผู้จัดการทีมมาตรงนี้หน่อยค่ะ
เต็มเทไปเลยเนาะเต็มเทไปเลย
เลื่อนเรือเองแล้วก็เอา
เดี๋ยวต้องใช้แล้วเลยต้องท่วงเลยนี่
จ่าไม่ได้ซ้อมเลยปีนี้
อะไรไม่โดนได้ทิ้ง
พี่นาคเป็นสปอนเซอร์เองวันนี้ได้รับมาอยู่แต่ว่า
ครับตอนนี้นะครับ จุดสตาร์ทนะครับแล้วกำลังเช็คความพร้อม ที่จะทำการปล่อยเรือ ในการแข่งขันนะครับในช่วงภาคบ่ายสำหรับคู่ที่สี่ นะครับ
ยัดเต็มไปเลยไม่ต้อง
ระวังเมียสั่งลุย กลับมะให้ลง
คุณนายอ่ะ
ไม่พ่ายไม่พ่ายพร้อมไม่พ่ายไม่พ่ายไม่พ่ายจูไปหน้าก้มไปหน้าก้มไปหน้า
นะครับ มะให้ลงนั้นอยู่ร่องน้ำสีแดงนะครับ
ก้มไปหน้าก้มไปหน้าก้มไปหน้า
ส่วนเมียสั่งลุยนั้นอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงิน
ไม่ไพ่ให้โผล่ไปแล้ว
ไม่พ่าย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 
นับด้วยนับด้วย
นับเลย
นับด้วย
เอา
ปล่อยแล้วนะครับระหว่างเมียสั่งลุยกับมะให้ลง
ได้เลยล่ะ ชมเสื้อแล้ว ค่อยละค่อยละค่อยละ
ระหว่างร่องน้ำสีแดง
เว้ย
ตอนนี้นะครับเมียสั่งลุยก็มาแบบสบายสบายนะครับจับมาเรื่อยๆจับเข้ามาจับเข้ามานะครับเริ่มสตาร์ทนั้นนะครับมะให้ลงไม่มีปัญหา
ปัดมือมั่งผู้ใหญ่ ปัดมือมั่ง
ปัด
ปัด